สวัสดีครับ คลิปนี้madutarotเรามาทายกันแบบโหราศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องของ ความสัมพันธ์นะครับ โดยเฉพาะคลิปนี้เราจะมาโฟกัสที่คนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนะครับ คนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎหรือว่าราศีกรกฎนะครับ ถ้าหากเคยผูกดวง เคยเอาเวลาเกิด เอาวันเดือนปีเกิดไปผูกดวง ให้ยึดลัคนา ถ้ายังไม่เคยใช้ราศีแทนก่อน หรือเคยทั้งคู่ก็ลองพิจารณาดูประกอบกันก็ได้นะครับ เรามาดูกันว่าความสัมพันธ์นะครับสำหรับชาวกรกฎเนี่ยถ้าหากมีความสัมพันธ์นะฮะเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อน หุ้นส่วนในการทำธุรกิจ รวมไปถึงการเลือกคู่รักเนี่ย โดยธรรมชาติของหลักโหราศาสตร์เนี่ยจะเหมาะกับ ราศีไหน เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ การทำนายนี้เป็นการผสมผสานระหว่างเรื่องของหลักโหราศาสตร์ ผสมกับประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมได้ศึกษาโหราศาสตร์ แล้วก็เคยดูดวงมานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ดูได้ตลอดนะครับ คลิปนี้ดูได้ตลอดกว้างๆเลยนะฮะ แต่ถ้าใครชมคลิปนี้แล้วมันไม่ตรงกับเฮ้ยเรามีแฟนแล้วอะไรมันไม่ตรงไม่เป็นไรนะครับ ทุกอย่างมันเรียนรู้มันพัฒนามันปรับตัวกันได้ นี่คือมนุษย์นะครับ ถ้าใครไม่มีแล้วกำลังโฟกัสถ้าตรง ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ กลุ่มแรกนะครับเหมาะกับเป็นเพื่อนนะฮะเพื่อนร่วมงานนะครับ คือกลุ่มที่เกิดลัคนาราศีกันหรือว่าราศีกันนะชาวกันนี่เองนะฮะ กลุ่มที่2ครับก็คือผู้ที่เกิดลัคนาราศี พิจิก หรือว่าราศีพิจิกนะครับ กลุ่มที่3ครับผู้ที่เกิดลัคนาราศีมีนหรือว่าราศีมีนก็ได้นะครับ สังเกตดูนะครับว่า3อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มธาตุ น้ำเนาะธาตุน้ำธาตุดินนะครับ แน่นอนครับมีดินก็ต้องมีดินต่อนะครับ เป็นกลุ่มลัคนาราศี พฤษภ นะครับ หรือว่าราศีพฤษภก็ได้ นะฮะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยครับก็คือ กลุ่มเดียวกันคือแคนเซอร์เหมือนกันนะครับ คือราศีกรกฎหรือว่าลัคนาราศีกรกฎนะครับ ลักษณะ 3-4 ราศีนี้นะครับ ก็จะมีความเข้ากันได้นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่จะมีทัศนคติหรือมีสไตล์คล้ายๆกันเลยก็คือกลุ่มที่เป็นธาตุน้ำเหมือนกันนะครับ เช่น พิจิกนะครับพิจิก มีนเนาะกรกฎนะอันนี้คือธาตุเดียวกันรวมพลังกันเอาอารมณ์เหมือนกับเอาน้ำมาเทรวมกันนะครับก็เป็นธาตุน้ำเหมือนกันนะส่วนธาตุดินก็โดยธรรมชาตินะครับ ดินกับน้ำจะเป็นธาตุที่เกื้อหนุนกันและกันนะอาจจะมีความแตกต่างกันบ้าง แต่เป็นการแตกต่างที่สามารถ เอื้อเฟื้อเติมเต็มนะอยากต้องการคนช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองอะไรเงี้ยลองมองคนธาตุดินดู ถ้ามองเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับ แต่ถ้าต้องการคนที่แบบ คิดเห็นตรงกันแนวคิดสไตล์คล้ายๆกันก็จะเป็นกลุ่มธาตุน้ำนะฮะและที่สำคัญครับคู่รักนะครับคู่รักโดยธรรมชาติในทางโหราศาสตร์ของชาวกรกฎ ก็คือ ผู้ที่มีลัคนาราศี มังกรหรือว่าราศีมังกรนะครับสัญลักษณ์ก็จะเป็นเหมือนแพะทะเลนะครับมังกรนะฮะ อันนี้เป็นคู่โดยธรรมชาติเนาะเรียกว่าเป็นศัพท์โหราศาสตร์ไทยจะเรียกว่าปัตตนินะครับอันนี้ก็จะเป็นดาวประจำตัวเขาจะเป็นดาวเสาร์นะ ของกลุ่มราศีกรกฎเนี่ยดาวประจำตัวจะเป็นมูลหรือว่าดาวจันทร์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นคู่ธรรมชาติเห็นไหมฮะ อันนี้ธาตุดินอันนี้ธาตุน้ำโดยหลักของการเป็นคู่กันเนี่ยมันจะเป็นการเสริมเติมแรงกันนะฮะ นึกถึงธรรมชาติครับแม่น้ำจะเกิดขึ้นได้ก็จะมีดินใช่ไหมมีดินคอย นำทางให้เป็นร่องให้เกิดแม่น้ำ นะฮะไหลพัดผ่านไปตามจุดต่างๆไปใช้ประโยชน์ได้นะครับน้ำสามารถที่จะแผ่ขยายได้จากทิศทางที่ดินวางก่อไปนะฮะอันนี้ก็คือ concept ของธาตุที่มันเกื้อหนุนกันนะฮะเพราะฉะนั้น ก็อยู่ที่เรานะว่าจะเลือกคู่รักหรือว่าคู่ครองจริงๆตรงเนี้ยสามารถเป็นกันได้แต่ผมโฟกัสที่ ราศีนี้นะครับก็คือมังกรเพราะว่าโดยธรรมชาติเขาเป็นคู่รักเป็นปัตตนิซึ่งกันและกันนะฮะและอีกกลุ่มราศีหนึ่งนะครับก็คือ กลุ่มลัคนาราศี กุมนะฮะเอาละครับ ลัคนาราศีกุมเนี่ยถ้ามองตามระบบเรือนในทางโหราศาสตร์มันอาจจะอยู่เรือนมรณะใช่ไหมครับถ้าอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าตายนะครับแต่ความหมายก็คือว่าบางทีแล้ว เขาอาจจะมีแรงดึงดูดบางอย่างที่คุณอาจจะไม่สัมผัสในแวบแรก นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นตอนแรกๆรู้จักเขาเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกประทับใจอะไรมากนักเพราะมันมีความแตกต่างกันเพราะว่าคุณเป็นธาตุน้ำเขาเป็นธาตุลมนะฮะแต่ลึกๆแล้วเนี่ยในโหราศาสตร์เนี่ยชาว กุมเนี่ยเขาจะมีดาวประจำตัวอีกดาวหนึ่งนะก็คือเป็นดาวอะไรครับเป็นดาวเสาร์ดาวดวงเดียวกับชาวมังกรเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมี character ของความมีลักษณะของดาวเสาร์แฝงเข้ามาเพราะฉะนั้นความถูกอกถูกใจในมุมมองต่างๆเนี่ยอาจจะมีบ้างแต่ต้องใช้เวลาที่จะศึกษาเรียนรู้หรืออีกอย่างหนึ่งนะ การเป็นมรณะเนี่ยถ้าหากคุณเจอชาวกุมเนี่ย แล้วไป ลงเอยกันที่ต่างประเทศหรือรู้จักกันแล้วก็ไปประทับใจกันที่ตอนอยู่ต่างประเทศหรือเขาไปอยู่ต่างประเทศแล้วเราติดต่อแล้วดันถูกใจเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเนี่ยคือความเป็นมรณะนะครับหรือบางทีก็คือคบกันแต่งกันแล้วค่อยไปอยู่ต่างประเทศต่างเมืองก็เป็นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามโดยธรรมชาติเราก็ต้องยืนพื้นหลักโหราศาสตร์ก่อนว่าคู่โดยธรรมชาติของชาว กรกฎก็ยังคงเป็นชาว มังกรอยู่ และขอย้ำนะครับคลิปนี้เป็นการพูดกว้างๆตามหลักโหราศาสตร์ถ้าคุณมาชมคลิปนี้แล้วเพื่อนสนิทคุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้เลยหรือคนที่คุณคบหาด้วยไม่ใช่ อย่าเอาเรื่องนี้ไปเป็นประเด็นทำให้เกิดความขัดแย้งแตกแยกนะครับผมทายแบบหลัก โหราศาสตร์ผสมกับประสบการณ์ส่วนตัวถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรครับเราปรับปรุงปรับตัวเพื่อเรียนรู้เพื่อมีมิตรภาพที่ดีต่อกันก็ได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหรือถูกใจก็ Super Thanks กันเป็นกำลังใจให้กับ madutarot กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้madutarotก็ต้องขอขอบคุณนะครับคิดเห็นอย่างไรมีประสบการณ์อย่างไรคอมเมนต์ให้คุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ